ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮากับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์มช่องวิถีของคนเลี้ยง งัวนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องกะที่พี่น้องได้เห็นผ่านตาไปนะครับกะสิเป็นแปลงหญ้าแพงโกลานะครับซึ่งแปลงนี้มันลั่งนะครับถือว่า แปลงนี้มันลั่งเลยครับจริงๆมันควรงามมันน่าสิงามคือแปลงอยู่หน้าเฮาที่เฮาเคยพาไปตัดนะครับเพราะว่าอายุมันแก่กว่าฟังทางพุ่นอีกนะครับฝนก็ได้รับในปริมาณทอกันนะครับแต่คือว่าแปลงแปลงนี้เนี่ย งัว ดุดเสาหัวเขามายำเขามากัดหัวนะครับพอเวลางัวกัดหัวแล้วแล้ว อ่าหญ้าแทนที่มันสิโป่งมันสิยาวขึ้นนะครับบัดที่นี่หัวมันขาดมันก็บ่โป่งบ่ยาวให้ละครับคันถือฝนมา มันสิแท่ง ยอดออกน้ำขอไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สิงามยากนะครับมันสิงามยากนะครับเฮาก็เลยจำเป็นต้อง ตัดแต่งตอให้เขานะครับแถม จากพยากรณ์อากาศนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสอง น่าจะมีฝนทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับน่าจะนะครับแต่บ่รู้ว่า มันอาจจะมีบางพื้นที่ที่ตกแห้งบางพื้นที่อาจจะตกเพราะ เสียมแสะนะครับแต่ขอก็อย่าขออย่าให้เป็นทางเมืองพ้นเถอะครับว่าคันมันตกเพราะซ้ำแสะนะครับเพราะว่าตอนนี้ ป่าหญ้าของเฮาต้องการน้ำเลยนะครับคันฝนตกมาทีนึงหญ้ามันสิ เก็บกักน้ำเนี่ยมันสิ งามได้เป็นรอบหนึ่งเลยนะครับมื้อนี้เฮาก็สิพยายามเคลียร์ ต่อให้แล้วนะครับสิ บ่แม่นให้แล้วหรอกครับพยายามสิเคลียร์ แต่งต่อให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าฝนมา ตรงที่เฮาเคลียร์ไปแล้วมันก็สิงามกว่าหม่องอื่นนะครับเทิงก็สิหว่านปุ๋ย ใส่ให้หญ้านำนะครับเอาครับพี่น้อง คันข้าแต่เว้าเวียกก็สิบ่แล้วนะครับในมื้อนี้ ก็คือสิเมียน้ำกวดหญ้าแล้วครับพี่น้องครับในเมียน้ำกวดหญ้าครับหญ้าเหี่ยนๆนะครับเดี๋ยวเฮาไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด แต่งต่อให้แพงโกล่าครับผม ครับพี่น้องครับกะ เสร็จสิ้นนะครับ ตัดหญ้าแต่งตอแพงโกลานะครับ แล้วเราก็ได้หญ้ามุนๆไปให้งัวแล้วครับมื้อนี้ครับ ในการตัดแต่งตอแพงโกลานะครับก็ถามว่า เฮาตัดสั้นขนาดใดนะครับ ก็ตัดคันเป็นไปได้ผมก็ตัดเหียนจูพื้นแหละครับพาเทียผมก็ถากขี้ดินเลยนะครับแต่นี่ก็วัดระยะเอาคร่าวๆก็คือเอา ที่ใบมีดลงได้นะครับเพราะว่าใต้ใบตัดแพงโกลาเนี่ยมันก็จะมีลูกล้อนะครับ roller coaster เดี๋ยวอยู่ทางใต้นะครับคันนี่เขาก็เอาอันนั้นเป็นระดับนะครับกระถากไปน้ำดินนะครับมันก็สิได้สันพอดีนะครับพอเขาตัดแต่งตอแล้วมันได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนะครับ ถือฝนนะครับหญ้าก็สิแตกกองามนะครับมันก็สิเทิงสี่สังหลังเทิงเทิงเลื่อยออกคางแล้วมันก็สิเฮ็ดให้หญ้าเฮาหนาขึ้นนะครับหมู่เลื่อยออกข้างก็สิลงดินแน่หมู่แตกกอออกอีกก็สิขยายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหญ้ามันสิงามสีเขียวเสมอปึ๊บแบบคือฟังทางที่เฮาตัดแต่งต่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวครับได้ฝน หญ้าได้ฝนอาทิตย์เดียวงามกว่าหญ้ายืนต้นมาเป็นเดือนนะครับพี่น้องครับเอาครับบัดที่นี้ครับงัวก็มา อยากหิวหญ้าแล้วนะครับเพราะว่าเห็นเฮาตัดไปให้แล้วนะครับก็มาแอลนะครับมาแอลว่าย่ามใดสิเอาเขาไปให้นะครับ กะนี่ก็สิเคี่ยหญ้าไปให้งัวครับพี่น้องครับ
เที่ยวมากินผู้เดียว ฮะ เอาเปรียบหมู่เนาะมึง
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ หากินรอบบ้านครับสบายนะครับ ถ้าฝนฟ้าดีเฮาได้ตัดแต่แปลงนี้เนี่ยแปลงอื่นเฮาขายเนี่ยสบายเลยครับเพราะว่ามันบ่ได้ไกลเนาะครับอยู่นี่มันไกลบ้าน ครับผมจังไดก็ขอ ฝากเป็นกำลังใจชาปัญญาฟาร์มได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้ามีความคิดเห็นจังใดก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสิเห็นต่างสิเห็น ไปทางเดียวกันเฮาบ่มีปัญหานะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม